สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งวดนี้เน้นๆ 151 ใบ สุนารีโชว์ลอตเตอรี่ชุดใหญ่ งวดนี้เน้นๆ ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่แห่งวงการเลขเด็ดอีกคนแล้วสำหรับนักร้องสาวสุนารีราชสีมา เพราะก่อนวันหวยออกทีไรเจ้าตัวก็มักจะมีเลขเด็ดเลขดังที่อยู่ในใจมาเผยให้แฟนๆ ที่ติดตามอินสตาแกรมได้เห็นกันอยู่เสมอ ล่าสุดสุนารีก็ได้ทำการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ใกล้จะถึงนี้ โดยการจัดเองแบบเน้นๆถึง 151 ใบเลยทีเดียว และเธอเองก็ไม่ลืมที่จะโพสต์ให้คอหวยได้ส่องกันอีกเช่นเคย งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ความอลังการที่สุนารีซื้อลอตเตอรี่ไว้ พร้อมบอกด้วยว่าครั้งนี้มีเลขเยอะมากจริงๆ ไม่รู้ต้องตามเลขไหนเลย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เข้ามาตอบกลับทันทีว่า อย่าตามเลยค่ะ ซื้อเลขที่ตัวเองชอบดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ